กราบสวัสดีนะครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่ยังมีการหั่น <laughs> หั่นมันสำปะหลังมาฝากนะน้องๆดูดิ อ้าวอ้าว นี่น้องๆจับมันหั่นสองข้างโอ้โหดูในคลิป หั่นสับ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 เสร็จพลิกกลับด้านสับสับอีกรอบหนึ่งแล้วจับดึงโอ้โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้โห ไปน้องเดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเดี๋ยวพี่ไปเตรียมอุปกรณ์กันนะน้องๆนี่น้องๆพี่ก็ได้อุปกรณ์มาแล้วมันสำปะหลังอันนี้เขียงอันนี้ดันเฉียงน้องๆตั้งเอาไว้นี่มีดเล่มนี้ที่สุดของ ของการคมนะน้องๆดู นี่ ตั้งหั่น อือหือ อือหือ ชอบ นี่น้องๆ ซับ ซับ ดูน้องๆ
ดูแล้วน้อง
ดู ดูเอาไว้การหั่นมันที่ดีมันเป็นยังไง จะจำและนำไปใช้
ดูแล้วน้องน้องดูพี่เอาไว้
และแล้ว น้องๆแล้วดูและแล้วเวลานี้ก็มาถึง โอ้โห ฟาดออกจริงด้วย โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ my god โอ้โหดูสิ ดูสิน้องๆน้องๆดูสิ เอาเอาชิบหาย น้องๆดูสิ ดูสิน้องๆโอ้โห ยอดมากโอ้โห เอาเลยนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็สอนการหั่นมันสำปะหลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน้องๆ โอเคบ๊ายบาย